สวัสดีครับผมกิตินันท์ ทุมสุดครับ
สวัสดีครับผมภาวะตุลพรครับ
วันนี้พบกับเสือโหยข่าวครับ
ครับผม
TDRO ได้เสนอแนะนำการปฏิรูปโครงสร้างกิจกรรมรถไฟของไทยนั้น ภาครัฐควรมีบทบาทในการปรับโครงสร้างหนี้ของกิจกรรมรถไฟที่ขาดทุน
ครับ
รวมถึงการปรับปรุงทางการเงินภายใต้มาตรฐานที่เหมาะสม ซึ่งมีด้วยกัน 4 ข้อหลักๆครับ 1. การแยกโครงสร้างพื้นฐานอย่างการลงทุนออกจากการให้บริการเดินรถ ด้วยการจัดตั้งบริษัทโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลครับ
ครับ2จัดตั้งองค์กรอิสรภาพขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบด้านการกำกับดูแลและกำหนดบทบาทของรัฐในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นการลดภาระหนี้ด้านโครงสร้างพื้นฐานของบริษัทที่ให้บริการขนส่งรถไฟครับ
ครับ 3ครับ การปฏิรูปทางการเงินเพื่อการปลดหนี้ของบริษัทหรือรัฐวิสาหกิจ สาขาการขนส่งทางรถไฟ ซึ่งมาตรการนี้มีเป้าหมาย เพื่อให้บริษัทเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยการปรับโครงสร้างทางการเงินที่ยั่งยืนครับ
4. ให้เอกชนเข้าร่วมในการให้บริการ การให้เอกชนมีส่วนร่วมในการให้บริการรถไฟจะช่วยยกระดับประสิทธิภาพการให้บริการได้มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในระยะที่ผ่านมาพบว่าประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่ง ทั้งนี้ภาครัฐควรพัฒนาคุณภาพควบคู่ไปกับการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และจำเป็นต้องมีนโยบายที่ชัดเจนในการให้เงินอุดหนุนแก่ระบบรถไฟ ตรวจสอบควบคุมการใช้เงินอุดหนุนให้เป็นไปตามเป้าหมายด้วยความโปร่งใสและมีประสิทธิภาพครับ
ครับ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ
ครับผม กลับมาพบกับรายการเสือโหยข่าวอีกครั้งนะครับ
ช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับผู้อำนวยการด้านการตลาดในประเทศ บริษัทน้ำตาลมิตรผลจำกัดนะครับ คุณคนุชนิรันตสุขรัตน์นะครับ สวัสดีครับ คุณคนุชอยู่ในสายนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับคุณคนุตครับ
ครับสวัสดีครับผม
ผมขอสอบถามเลยนะครับเรื่องกลยุทธ์บริหารการขนส่งทางรางรถไฟนะครับของบริษัทคุณคนุตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับของบริษัทผมนะครับมีวิธีการบริหารการขนส่งทางรถไฟให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือต้องส่งมอบสินค้าได้ตรงเวลามีต้นทุนและขั้นตอนการขนถ่ายสินค้าน้อยที่สุด ผมมีสิ่งที่ควรดำเนินการ3ส่วนหลักคือ1ผู้บริหารระดับสูงทั้งของการรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้ ใช้บริการ ควรร่วมมือและยืนยันเกี่ยวกับปริมาณของสินค้าในการขนส่งและความต้องการใช้บริการในระยะยาว เพื่อเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวก รองรับไว้นะครับ2ครับมีการสำรวจความเป็นไปได้ในด้านต่างๆเช่นจุดขึ้นลงสินค้าที่เหมาะสมและลดต้นทุนการขนส่งซ้ำซ้อนให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ3ออกแบบกระบวนการบริหารจัดการซึ่งเกี่ยวข้องกับการวางแผนงานเช่นต้องเข้าใจข้อจำกัดของการจัดส่งสินค้าทางรางว่าเหมาะสมกับสินค้าต้นทางปลายทางในการขนส่งชัดเจนมีปริมาณที่แน่นอน และไม่ใช่สินค้าเร่งด่วนนะครับ
แล้วปัจจุบันบริษัทของคุณคนุตนะครับใช้การขนส่งสินค้าทางรถไฟในเส้นทางไหนบ้างครับ
อ๋อครับปัจจุบันบริษัทของเรานะครับใช้การขนส่งทางรถไฟนะครับจากเส้นทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยขนส่งสินค้าด้วยรถบรรทุกจากโรงงาน3แห่งนะครับ แล้วก็มาขนถ่ายรถไฟที่ ท่าพระจังหวัดขอนแก่นครับแล้วก็ส่งต่อมายังท่าเรือแหลมฉบังเพื่อส่งออกไปทางเรือต่อไปเพื่อลดต้นทุนการขนส่งซ้ำซ้อน ครับผม
ครับขอบคุณคุณคนุตมากครับสำหรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างมากครับ
ครับผมยินดีมากเลยครับสวัสดีครับ
ผ่านมาแล้วนะครับ กับช่วงสุดท้ายของรายการเสือโหยข่าว พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ